หลังจากคลิปที่แล้วเนี่ยนะที่ทุกคนเห็นในการทำงานศิลปะชิ้นแรกไป วันนี้เราจะมาทำงานศิลปะชิ้นที่2กัน
มาทำเสื้อผ้าที่เราไม่ใช้เก่าๆ
แต่อันนี้ผมยังใช้อยู่นะ
ไม่ใช่หมายถึงว่า
ใส่ได้ไงเอาไว้ใส่ได้ เย
เฮ้
้
ยข้าคือ ศิลปินผู้ยิ่งใหญ่ของโลกใบนี้คนหนึ่ง เหมือนน้ำกระเด็นมาจากท้องทะเลขณะที่ปลาฉลามมัน
ผมว่าตำรวจรวบแน่เลยผมว่าตำรวจรวบแน่เลย สวัสดีทุกคนครับก็ต่อเนื่องหลังจากคลิปที่แล้วเนี่ยนะที่ทุกคนเห็นในการทำงานศิลปะชิ้นแรกไป วันนี้เราจะมาทำงานศิลปะชิ้นที่2กัน วันนี้อะไรล่ะก็คือวันเดิมนั่นแหละครั้งที่แล้วเราบอกว่าจะทำฉลามใช่ไหมแต่ได้เสือมา <laughs> เราก็เลยคิดว่าฉลามมันยังคาใจอยู่ ก็คือเดี๋ยวมาทำกับอาหนูเหมือนเดิมนี่แหละแต่ว่าตอนนี้คืออาหนูให้ผมถอดกางเกงเพื่อจะสาดสีลงไปในกางเกงผม
เพื่อเวลาทำงานศิลปะรู้สึกโล่ง
มันเย็นใช่ไหม
ตอนนี้ก็เตรียมของให้แล้วอ่ะทุกคนเนี่ยอ่ะนี่
อ่า
อันนี้เรา
นี่เป็น
มาทำไอ้เสื้อผ้าที่เราไม่ใช้เก่าๆขุดค้นเจอ
แต่อันนี้ผมยังใช้อยู่นะ
ไม่ใช่หมายถึงว่า
ใส่ได้ไงเอาไว้ใส่ได้
เอามารี art เข้าไปไงมันจะเก๋ไก๋แทนที่เราจะไปทิ้งไงดูวิธีการนะครับมีข้อแม้ว่าเวลาจะสาดบนเสื้อผ้าเนี่ยสีต้องข้นเพราะถ้าไม่ข้นเนี่ยน้ำจะซึมออกมา
อืม
คือเราใช้อันนี้ไม่
อันนี้เลย
อันนี้เลยใช่ไหม
เพราะฉะนั้น สั่งข้าวหมูแดงก่อนสั่งข้าวหมูแดงก่อนเดี๋ยวเด็กพัก เดี๋ยวเด็กพักแล้วเดี๋ยวช้า วันนี้จะเล่นกี่สีครับกางเกงสีเยอะไปก็ไม่สวยนะเดี๋ยวมันจะเปิดเป็นตุ๊กแกเพื่อนพ่อคนหนึ่งอ่ะโอ้ยฉันก็ทำได้บอกงั้นเธอทำสาด
ตุ๊กแกเออวะ
อืม
ไปสาดมาตุ๊กแกเลยครับคือไม่รู้ตรงไหนจะเด่นตรงไหนทีนี้อ่ะลองทดสอบสมมติว่าเอาน้อยน้อยน้อย จะเป็นเส้นถูกไหมครับ
อืม
มันจะเป็นเส้นแต่อย่างเงี้ยคือจะเป็นจุด
ต้องเสียสารเงี้ย
ไม่อยากกักนะอันนั้นก็คือหน้าพี่ไปเลย อ่ะพ่อจะทำให้ดูจากหมวกกันแล้วกันนะ
ทุกคนเอาไปสาดตามที่บ้านได้นะ
อื
เห็นไหม
ม
ก็สวยแล้วนะ
เห็นไหม
อืม อืมอื
อะไรอย่างนี้ มันมีแต่เท่กับเท่ไม่มีผิดหรอก
ม อ่ะ
ใส่กางเกงทางนี้
ดีสีมันย้อนหมดแล้วนะเอาไม้ดูไม้
คิดเยอะคิดเยอะอีก
เอ
เฮ้ยเฮ้ย
้ย
มาเว้ย
ต้องต่ำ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 หน่อย
ผมน้ำมนต์ผมน้ำมนต์ผมน้ำมนต์อ่ะ
เราใช้แบบไม้ น้ำมนต์อะผม
นี่เมื่อกี้พ่อช่วยนี่ไงนี่มันมาแล้ว
อ้าวเหรอพ่อช่วยเหรอเมื่อกี้จะสะบัดทิ้งนะ ยกจะสูงแค่นั้น
เออ เย
เฮ้
้
ย
ใช่นี่ไงเฮ้ยมันเป็นเส้นแล้วพ่อเห็นไหม
อีกหน่อยไหม
อีกนิดนึงเข้าหน้าแล้วเนี่ย
อ่ะขอทางนี้หน่อยทางนี้ยังไม่เห็นใช่ไหม
แต่ว่าตรงต้นๆไม่ค่อยเท่าไหร่ต้นๆมันมีเยอะแล้วอาจจะต้องแบบข้างล่าง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวสีอื่นไง เท่แล้ว
ๆสวยนะพอแล้วนัดว่าโอเคแล้ว
โคตรเท่เลย เท่แล้วเท่แล้ว
เอาไปตาก เนี่ยใส่ไปกองคือไม่มีใครเชื่อถือแล้วนะ
ได้ดิ
ผมซื้อไปแล้วใบหนึ่ง
499 สดจากสตูนำสู่น้องๆเด็กกำพร้าบนดอยแม่สลองครับ
จริงๆ ถอดเลยไหมเน๋ง
เนี่ยเหรอ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรง่ายๆอย่างนี้เหรอ
ใช่
นี่การสา
คือเดิมเป็นกางเกงที่ซื้อมาจาก JJ นะแล้วก็ใส่ไปกองใส่ไปแบบเละๆก็จะใส่เหมือนเดิมแหละแต่มันก็จะดูมีอะไรขึ้นแบบเฮ้ยเป็นสิ่งที่เราทำเองไง
ใช่ ให้เป็นการเพิ่มมูลค่ากางเกงเน่าๆตัวหนึ่งนะฮะให้กลับมาใช้งานได้อย่างเท่ใครอยากทดลองทำดูก็ไม่ยาก
อันนี้คือสี aclylic ใช่ไหมพ่อก็ไปซื้อ
aclylic
aclylic มาแล้วก็มาสาดดู
ซักร้อยหนก็ไม่หลุดครับนี่เหมือนตัวนี้นี่ซักจนนับครั้งไม่ถ้วนละนี่
แต่มันสีมันรวมกัน
ผมเคยมีเกงขาดตรงตูดนะไม่ได้ตั้งใจด้วยอันนั้น
ไม่ใช่
อย่างนั้นอะต้องเพ้นตูดแล้วใส่กางเกง
อ๋อเพ้นตูดอีกที
ใช่ใช่
หลังจากเพ้นกางเกงไปแล้ว
ตอนนี้เราจะ
อันนี้
มาลองสาดดูเนาะ
ตั้งต้นไว้ก่อนว่าปลาฉลามเดี๋ยวจะมี detail ของปลาฉลามบางอย่างเดี๋ยวจะแอบใส่ลงไปเนี่ยผมว่านี่ได้แล้วเอาสีปะแล้วจุ่มปึ๊บอย่างนี้กลายเป็น
ใช่ ใช่
ครีบฉลามเนี่ยได้เลย
รีบ
ใช่
โอเคคลิปที่แล้วคือเราหมุนไปแล้วเราหมุนปึ๊บไปแล้วให้มันแบบกระจายเป็น radiate แต่ว่าตอนนี้เราจะมาสาด
เวลาสาดเนี่ยเราไม่ควรใช้สีที่มันข้นเพราะมันจะไม่ไปนี่กินน้ำได้นะ
เดี๋ยวผมกินตรงนี้ได้ครับ
เฮ้ย ดีเลย
อยากได้น้ำเขียวพอดีเลย
คือเราเอากระป๋องเนี่ยสาดลงไปเลยเหรอสาดลงไปให้หมดเลย
ใช่ ใช่
ครับ
คือจังหวะเดียวเลยอ้าวเดี๋ยวพ่อจะเทสให้ดูข้าคือ ศิลปินผู้ยิ่งใหญ่ของโลกใบนี้คนหนึ่งอย่าไปกลัว นะเริ่มสร้างเรื่องราวเหมือนน้ำกระเด็นมาจากท้องทะเลขณะที่ปลาฉลามมัน มาแล้วมาแล้วพี่น้อง
มาแล้วถ้าคนดูคลิปเนี้ยผมว่าตำรวจรวบแน่เลยผมว่าตำรวจรวบแน่เลย
ทะเลมันจะไม่ใช่สีเขียวอย่างเดียวถูกไหมครับ
ครับ
กระเด็นทางนี้บ้างไหม โคตรเสียฟอร์มอ่ะ หมดเลยอ่ะ
ตอนเนี้ยได้หนึ่งอย่างแล้วการเลอะของพื้นแถวๆเนี้ย ไม่ได้มาจาก
คืออย่ายั้งนะคือให้สุดแขนนะเอาไปแล้วให้สุดแขนนะ เอาเลยครับ 5 4 3 2
กระจอกกระจอก
ไม่แพ้ มันไม่แพ้กูเลยอ่ะ
อาจารย์สอนมาไง
เวลาคุณจะสาดคุณจะต้องสาดให้ออกนอกเฟรมก่อนนะครับอันนี้เป็นการฝึกนี่สอนฝึกก็ผ่านละต่อไปนี้เขาจะต้องสาดให้ลงเฟรมครับ นี่นะ crop นะแล้วไปปริ้นใส่กรอบแม่งได้งาน art ชิ้นหนึ่งเลย
หลังๆไม่รู้แล้วพ่อพูดจริงเลย พูดเล่น
เดี๋ยวนะ
อ๋อต้องใส่
มีความ
วันนี้พกไงเป็นวันนี้พกไง
artist
อืม
อยู่อุ้ยทำสมาธิ
อาจารย์มาก่อนอาจารย์เข้าก่อน
เดี๋ยวกูหายตัวแป๊บ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย ดูทิศทางด้วยปลาฉลามมันจะมายังไง เฮ้ย สวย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 
มันไม่ได้ตรงที่ที่ตั้งใจไว้อะแต่ว่า
แต่มันสวยไง
แต่มันก็โอเค
มันสวยไง
ทำไปคิดไป
ถ้าอยากได้น้ำอีก layer หนึ่งเป็นเขียวอ่อนก็ต้องสาดอีกทีหนึ่ง
ไปลูก
สวยเลย
เฮ้ยได้อยู่
มันเต็มเต็มเลยอะ
สวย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 ตรงนี้กุดใช่ไหมลากขึ้นไป อย่าผิดองศาอีกล่ะ
โอ้โห กูกินนึกว่าจะไปแล้วนะแม่งหลอกกู
ต้องมายืนตรงนี้แล้วล่ะ นี่นะดูมือพ่อนะ ให้อีกครั้งเดียวนะ อะไรอ่ะ
ไอ้ นี่หรอ
คืออะไรอ่ะ
นู่น
ตอนนี้รอแห้งก่อนเอาไปขึ้น แท่นบูชาก่อน อย่าเอียงเดี๋ยวมันก็ไหล
ครูดุนิดนึง
ใช่
อันนี้จะเป็น section การสอนก็คือพ่อจะทำผลงานของพ่อเนี่ย
ครับ
อืม
อันนี้
เราก็เลยทำให้ดูเลย
ใช่ ไปแล้วครับพี่น้อง
อืม
อย่างนี้เลยแล้วก็เทคนิคคือฉีดมันเข้าไปอีก
อ๋อ
นี่คือเทคนิค
เฮ้ย
เพื่อไม่ให้งานมันแข็งจนเกินไปเป็นมันเล็กเพราะว่าถ้าฉีดไปมันก็ไอ้นี่ไปเลย
เฮ้ยเท่ว่ะ
ยังไม่รู้หรอกว่าเป็นอะไรเดี๋ยวพอมันมีสีเข้ามาเพิ่มอ่ะมันจะรู้เลยว่าเราจะไปทิศทางไหน
นี่คือ
เออเหมือนกุ้งนี่ไงหนวดกุ้ง
เหมือนกุ้งปะ
หลามเดี๋ยวใส่ลูกตาเม็ด
ใช่
นี่มีกล้ามของ
หนึ่ง
เออ
หนวดมา
เอออะ
อ้าวทำไมเป็นกุ้งอ่ะ ไม่เอาดิหลามดิหลาม
อ๋อหลาม
เฮ้ยหลามต้องรีบเป็นกระบอกไม่เหรอ
ข้าวหลาม
ความจริงไอ้ลายพวกไอ้สะบัดเนี่ยมันเราเล่นทีหลังได้นะเพราะว่า
อ๋อหรือว่ารอทีหลังดิหรือว่าทีหลังดิ
คลื่นมันจะต้องทับตัวปลาด้วย ถูกไหมน้ำมันต้องทับตัวปลาด้วยอาศัยไปนิดนึงก่อนนะ
อืม เน๋งข้อมือแข็งแรงอยู่นะ
สวยแล้ว
ตอนนี้เราจะมาทำฉลามกัน เราจะแอบใส่ฉลามลงไปเป็น element เล็ก
มันมีวิธีหนึ่งที่ไม่ จะดู composition มันได้อ่ะสมมตินี้เป็นน้ำที่มันผ่านไปนะ เอาไปก่อนเผื่อลบได้ถ้าไม่ชอบ พอเห็นภาพไหม พอเห็นภาพไหม
พอนึกออกป่ะ มันเป็นแค่ตัวผ่านไปนะ
ใช่คือภาพ abstract อ่ะมันไม่ต้องสมจริงก็ได้เว้ยใช่ป่ะ
ครับ
ให้มันพอรู้ว่า ปลานะนี่พอใจไหมตำแหน่งนี้หรือมันหมิ่นไปหรือจะเอาหัวมาทางนี้
คือตอนแรกที่ผมคิดไว้อ่ะมัน
อ่ะคิดไว้ยังไง
ขี้
ตอนแรกอยากได้แค่ครีบเลยครับหรือว่าเพราะว่าเป็นตัวดีกว่า
ครีบ ถ้าเป็นตัวมันจะไม่เท่ดีไอเดียหนึ่งก็ดี
เห็นแค่แบบ พืช อันนี้มันคือลำตัวที่เคลื่อนผ่านไงคือมันอาจจะแบบเห็นแบบลางๆเห็นอะไร
ถูก การที่จะใช้เกลียงเนี่ย อันนี้จะเหมาะสุด นี่ออกไหม
ฉาบไปเลย
แล้วอย่าถูไปถูมาทีนี้ก็ใช้อันนี้ เก็ตไหม
ครับ
เหมือนไหมเหมือนหลามแล้วนะเนี่ยเอาอย่างนี้ก็ได้นะแบนแล้วไปนี่หรือไปนี่แต่อย่าถูไปถูมานะทีเดียวนะ
ทีเดียว
กดให้เต็มหน้า ไปเลยไปเลย วืบ
อืม
ตอนนี้เราได้เรื่องของตัวมันละ
เดี๋ยวมันมี
เดี๋ยวพอใส่ครีบปุ๊บมันก็จะเด่นละตรงนี้เปิดตัวอย่างรูปเราเลยเราจะได้ไม่ผิดเพี้ยน search ดูเลยว่า ครีบฉลาม
มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้นี่
นั่นไง ต้องโค้งตามตัวมันต้องอย่างนี้นะโค้งนิดเดียวพอไม่ต้องเยอะ
แย่
โอ้โอ้ ยังไงก็หลามอ่ะแค่นี้ก็หลามแล้ว
หลามหลาม เฮ้ย เฮ้ย
จากกุ้งเป็นหลาม
ไม่มีกุ้งแล้วเว้ย
ไม่เคยสอนใครเลยนะเนี่ย
จากกุ้งเป็นหลาม
เฮ้ยแม่งแค่นี้ก็ฉลามแล้วพ่อ
ก็ใช่ไง อ่ะ step ที่2ฮะ
ยางขีด น้องหลาม
อืม
เดี๋ยวเราต้องเติมสีโทนร้อนไหมพ่อ
นิดนึง
ศิลปินปะ
ลีลา
ลีลา
หรือ
ลีลา
ลีลาพญาหงส์ เฮ้ย Amazing นะอยู่
ความจริง จริงๆทำดำขึ้นมาอีกได้หน่อย
อืม อันนี้คือเป็นฟอยล์เอ้ยไม่ใช่ฟอยล์
อันนี้คือแปรง
ฟอยล์
คอห่าน
เนียนนะ
สครับหน้า
อันนี้เราจะเอาอะไรไว้กลางนะ
เอาอ่อนไว้ตรงกลาง
เอาอ่อนไว้กลางเพราะฉะนั้น
เล่นฉีก
อย่าขยี้นะแค่ กับนั่นก็ที่เดิมนะ กดไปตรงๆเยี่ยม เอาเลยปลา เฮ้ยได้อ่ะตรงนี้ยังสวยเลยดูดิ
อะไรก็สวยได้แหละถ้าเรามองว่ามันสวยทุกคนมีความสวยเป็นของตัวเองเพราะฉะนั้น
ถูกต้อง
เราอย่าด้อยค่าตัวเอง
หนึ่ง
นี่เป็นไงโอ้โหเหี้ยมา
life coach ขึ้นมาแล้ว
คมยังไงวะเนี่ย ไปคมซะแล้ว
ว้าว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 
ได้ปะเนี่ย
ได้สวยเลยลมยังได้เลย อย่างนั้นแหละ เฮ้ยมาเว้ยมาเว้ย
เดี๋ยวสายสมมาตรอีก ไม่ work ว่ะ
เฮ้ย work
เดี๋ยวทุบตรงนี้อีกที
อีกที
ดีสั้นบ้างยาวบ้างไปเลยฟู่ไปเลยยาวไปบ้างก็ได้
เสร็จแล้วรูปน้องหลามของเรา เฮ้ยผมไปเป็นลูกมือพ่อดีกว่าถ้าพ่อไปจัดไลฟ์วาดสดอ่ะผมไปเป็นลูกมือปะ
เอา เราจะลากไปทางไหนสมมติทีแรกเลยอยากจะลากมาทางนี้เอาน้ำฉีดแล้วเดี๋ยวพอเราลากไปปั๊บเฮ้ยนี่สวยแล้วนะเนี่ยไปเลยครับมานี่มาขวาล่างนี่ก็ได้ ดู เหม็ง
เฮ้ย
แม่งสวยอ่ะ
เฮ้ยเหมือนปลาเลยนะปลากัด
ไปกลับบ้านเลยแล้วแมวแล้วไม่ทำแล้ว ทำแล้วสวยกว่าอาจารย์อย่างนี้มันไม่ได้เว้ย
เอาอีกค่ะ
ปากนกนี่นกฮัมมิ่งเบิร์ด กูมั่วไป
ก็เซ็นชื่อเลยไม่งั้นเดี๋ยวชื่อมันจะเปลี่ยนไป
มันจะเป็นอะไรนะคะ
มันจะเป็นสุรศักดิ์ เย้
นี่ฉลาม แต่
Hummingbird
อันนี้คือไม่ได้คาดคิดเอาไว้ว่าจะทำแต่ว่าพ่อให้ลองเทคนิค
เป็นนก Hummingbird เฉยเลย
เลิศ ใช
ฮัมมิ่งเบิร์ด่ แล้วก็ไปประกัดด้วย
อันนี้ก็
ส่วนตรงนี้เป็นหนวดกุ้งเอาไว้
<laughs>
ในอนาคตอ่ะผม
จะเวิร์กช็อปกัน
คาดว่าพ่อน่าจะเปิดเวิร์กช็อปแหละ
ครับเปิดแน่
นี่ผมมาเซิร์ฟให้ก่อนแล้วเดี๋ยวก็จะติดตามพ่อได้ทางไหนบ้าง
เปิดแน่ๆ Facebook ทาง IG นะครับหรือจะตามผลงานละครที่เราสลับกับงาน art เนี่ยจะลง2อย่างที่สนับสนุนภาพเรามาเนี่ย เราก็จะเอาไปช่วยสังคมนะฮะ
อ่า
ขอบคุณพ่อมาก
ขอให้เน๋งมีทางที่รุ่งเรืองทางนี้อีกทางหนึ่ง
วันนี้ก็แค่นี้แหละลองมาทำงานศิลปะดูเพราะว่ามันเป็น weak point ของเน๋งอันนึงแล้วกันที่เน๋งแบบไม่ค่อยกล้าในการทำงานศิลปะ
อย่างน้อยวันนี้เน๋งก็มาปลดล็อกตัวเองในงานศิลปะละ
แล้วผมคิดว่าคือผมอะเป็นเด็กแบบคิดอะไรอยู่ในกรอบอะคือไม่ได้แบบไม่ได้เป็นแบบอย่างเงี้ย
ใช่ มันไม่ฟรี
พอมันมาแบบอย่างเงี้ยปุ๊บเราก็รู้สึกว่าลองทำอะไรลอง
มันก็กล้าทำได้เยอะขึ้น
ใช่ใช่ใช
ทำอะไรมันปลดล็อกตัวเองมาขึ้นหลังจากได้ปลดล็อกงานต่างๆที่แบบเคยทำมาอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าทุกคนอะ
่
สามารถทำได้ทุกอย่างแหละ
อืม
ใช่
ก็ลองฝึกหัดดูแบบอยากทำอะไรมีความฝันอะไรก็ลงมือทำเลยใครยังไม่พร้อมทำความฝันตอนนี้ก็ทำอย่างอื่นหรือว่าทำอะไรให้มันตัวเองพร้อมที่จะตามความฝันเมื่อไหร่ก็เริ่มลงมือทำได้
ลงมือ แล้ว ใช่ แล้วก็ทำให้สุดๆอ่ะยังไงก็สำเร็จ
ครับสู้ๆก็นั่นแหละครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยบ๊ายบาย
ไป